สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผม ที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะ สวัสดีทุกท่าน ทุกท่านที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะครับผม ยังไงกดคนละไลค์นะครับผม กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผม ใต้ช่องของเรานะ วันนี้ผมมีกล้วยไม้ป่าอีกหนึ่งชนิดนะครับผม เป็นกล้วยไม้ป่าแท้ทางภาคใต้นะ อันนี้เป็นไม้ป่าในไทยนะครับผม เป็นเอื้องผึ้งหลวง พบน้อยในใต้ครับผม ไม่ใช่แบบได้พบเจอง่ายๆนะครับ ภาคใต้ที่จะเจอเอื้องผึ้งสวยๆเป็นกอแบบนี้นะครับผม เอื้องผึ้งหลวงของเราวันนี้นะครับผม ทนแดดเลี้ยงง่ายนะครับผม เป็นงานไม้กอ ยอดเยอะ เดี๋ยวมันจะเข้าสู่ฤดูปลายฝนต้นหนาว แล้วก็คือกล้วยไม้ก็จะเริ่มทยอยออกดอกไปจนถึงมิถุนาแล้วนะครับผม แต่ละชนิดจะออกดอกแตกต่างกันนะครับผม เป็นงานกอเป็นแพสวยเลยนะครับผม วันนี้เอื้องผึ้งของเราจัดจำหน่ายอยู่ที่กิโลละ 500 บาทรวมส่งนะครับผม กิโลละ 500 บาทรวมส่ง เป็นงานกอแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับผม กิโลละ 500 บาทรวมส่ง วันนี้โปรโมชั่นใครรับ 3 กิโลผมคิด 1,100 บาทรวมส่งเท่านั้นนะครับผม 3 กิโล 1,100 บาทรวมส่งเท่านั้นสำหรับเอื้องผึ้งนะครับผม เอื้องผึ้งของเรา ใครสนใจโทรมาแอดไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 ได้เลยนะครับผม สำหรับเอื้องผึ้งหลวงของเราเป็นกล้วยไม้ป่าแท้จากทางภาคใต้นะ สอบถามมาแอดไลน์มานะครับผมที่เบอร์ 0959418988 นะครับผม ราคาผมบอกชัดเจนเลยครับผม 1 กิโล 500 บาท รวมส่งนะครับผม ใครรับ 3 กิโลวันนี้ผมคิดพิเศษให้ 1,100 บาทรวมส่ง 10 กิโลมีราคาส่งนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผม กล้วยไม้เอื้องผึ้งหลวงนะครับผม เป็นพืชอิงอาศัยไม้รากอากาศ ทนแดดทนฝนเลี้ยงง่ายครับผม เอาไปปลูกใส่กระถางติดขอนไม้หรือแปะต้นไม้ได้เลยครับผม งานเป็นแพแบบนี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะ โทรสอบถามได้เลยนะครับผม หรือแอดไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรครับ สวัสดีครับ